ด่วนมีคนติดเชื้อ HIV จากการทำ PRP อย่างน้อย 5 คนด้วยกัน รายงานข่าวจากนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกานะครับ พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ติดเชื้อ HIV แล้วเขาก็เลยงงสงสัยมาก เพราะว่าเขาไม่มีปัจจัยเสี่ยงไม่มีความเสี่ยงเลย จนกระทั่งก็สืบไปจนกระทั่งพบว่าเขาเคยไปทำ PRP ที่สปาแห่งหนึ่ง เดี๋ยวพูดถึง PRP ก่อนเผื่อบางคนไม่รู้จัก PRP คือการดูดเลือดตัวเองแล้วไปปั่น แล้วก็ฉีดส่วนที่มีเกล็ดเลือดอยู่เยอะ ฉีดไปที่หน้าตัวเอง เพราะเชื่อว่ามี growth factor เพื่อหวังผลในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนครับ จะฉีดละเลงทั่วหน้าแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็มีการสืบค้นพบว่ามีผู้หญิงอีกอย่างน้อย 2 คนนะครับ ก็มีติดเชื้อ HIV โดยไม่รู้สาเหตุ และทั้งสองคนเคยมาทำ PRP ที่สปาแห่งนี้ หลังจากนั้นนะฮะทาง CDC ก็ทำการตรวจค้นที่สปาแห่งนี้พบว่าไม่ถูกสุขลักษณะเลย ใช้เข็มที่ใช้แล้วเนี่ยวางระเกะระกะตามเคาน์เตอร์ อยู่ในตู้เย็นใกล้กับอาหารที่กิน syringe ต่างๆ ใช้แล้วระเกะระกะทิ้งมากมาย แล้วก็พบว่าเขาใช้เข็มร่วมกันคือใช้คนหนึงเสร็จแล้วไม่ทิ้ง เอาไปฉีดให้กับคนไข้คนถัดไป สยองน่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมล่ะ และยังพบว่ามีคนติดเชื้อ HIV อย่างน้อยจากสปาแห่งนี้ที่ทำ PRP 5 คนแล้วนะฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นแฟนของอีกคนหนึ่งก็เลยติดเชื้อ HIV ไปด้วยกัน ใครเคยทำ PRP ได้ผลดีไม่ดียังไงลองคอมเมนต์กันหน่อย และเห็นยังไงกับข่าวนี้ครับ